เจ้าหญิงของวงการแอนทองประสมก็มาสวัสดีปีใหม่และวันเด็กแบบน่ารักสุดๆ เพราะพามาสคอตฝาแฝดตัวพี่แอนในดาราการ์ตูนมาเปิดตัวกับพี่ๆทีมงานสีสันบันเทิงกันเป็นที่แรก โดยนางเอกซุปตาตอกย้ำความเป็น working woman ที่ยังไม่มี plan แต่งงาน เพราะมีงานใหม่ในปีงูเป็นชุด ทั้งในฐานะนางเอกกับละครเรื่องใหม่อย่าลืมฉันของผู้จัดพิดาหทัยรัตน์ประกบเบอร์หนึ่งติ๊กเจษฎาพรและในฐานะผู้จัดกับรายการดาราการ์ตูนโฉมใหม่และโปรเจกต์ละครเรื่องสามีตีตราที่ได้นางเอกพลอยเชอร์มานประชันนางเอกใหม่ป้ายแดงของช่องสามจุ๋ยวรัทยาค่ะ
ทำรายการมา สาม ปีก้าวเข้าสู่ปีที่สี่อะค่ะแอนก็เลยอยากจะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่เลยเอาตัวเองเข้าไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ศิลปินดาราที่เราคุ้นเคยแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นแอนในรูปแบบแอนิเมชันเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์รายการดาราการ์ตูนค่ะ English on Tour นะคะแน่นอนค่ะเดี๋ยวตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเราจะมีไปต่างประเทศนะคะเพื่อให้เข้ากับอาเซียนค่ะ <laughs> เราไปกับเขาด้วยนะคะแล้วก็จะมีการ มีพิธีกรพิเศษอะไรเงี้ยค่ะไปก็จะเป็นเห็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในช่องสามเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลองดูแล้วกันค่ะก็จะเป็น English on Tour ในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยขึ้นค่ะแล้วส่วนละครเรื่องอย่าลืมฉันที่แอนเล่นเองนะคะของพี่ดาไทยรัฐก็ประมาณกุมภาเนี่ยค่ะก็คงจะน่าจะได้เริ่มทำงานกัน